โอ้นี่เป็ดนอนอยู่ในโอ่งนะคะเพชร
โอ้ยมันอยู่ในส้ม
ไหนได้ไข่ยัง ได้ไข่มาหนึ่งฟองไปเราจะเอาไข่ไปทำอาหารใช่ไหม นี่ตัวเบลเลอร์เลยค่ะ กลัวไหม
ไม่กลัวแล้ว
ตอนนี้น้ำเพชรนะคะก็กำลังดำนาอยู่นะคะจับเลยจับเลยแล้วจับปลาจับปลา จับกบก็ได้แล้วเร็ว โอ้ยน้ำเพชรจับปลาโอ้ยน้ำเพชรจับปลาแล้ว น้ำเพชรจับ เยี่ยม เอากบไปใส่ถังเลยเพชรเอากบไปใส่ถังเร็ว โอ้โห
เพชรออนเพ ปิดเทอมแล้วไม่มีอะไรเล่นเลย อ๋อนึกออกแล้วเล่นเกมปลูกผักดีกว่า โอ้โห มีไร่ข้าวด้วย เก็บเลย ปลูกอันนี้เลย อุ้ยมีเล้าไก่ด้วยเก็บไข่เลยดีกว่า ให้อาหารมัน
น้ำเพชรเห็น iPad พี่จิ๊บไหมอ่ะ
อะไรอยู่นี่
น้ำเพชรอุ้ยเอา iPad พี่จิ๊บมาเล่นเกมอีกแล้ว
ใช่
แล้วเล่นเกมอะไรเนี่ยปลูกผักเป็นชาวนาเลย
ใช่ค่ะพี่จิ๊บ
มีเก็บไข่ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมไม่ไปเล่นของจริงเลยอ่ะมาเล่นในเกมทำไม
อ้าวแต่ที่บ้านเราไม่มีฟาร์มนะคะพี่จิ๊บ
ใครบอกพี่จิ๊บมีฟาร์ม
ฮะมีได้ไงเหรอพี่จิ๊บ
โอ้ พี่จิ๊บรวยจะตายพี่จิ๊บจะพาไปฟาร์มพี่จิ๊บไหมล่ะ
อ๋ออยากไปเลย
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปฟาร์มพี่จิ๊บกันดีกว่า
ไปเลย
นี่ถึงแล้วฟาร์มของพี่จิ๊บเป็นไงใหญ่โตไหม
โอ้โหไหนไม่เห็นมีเลย
มันอยู่ข้างในแต่ว่าวันนี้ญาติๆพี่จิ๊บจะเยอะหน่อยนะเพราะว่าเป็นวันรวมญาติสงกรานต์นะ
ขี้โม้จังเลย
โมอะไรนี่ฟาร์มพี่จิ๊บจริงๆนะไม่เชื่อเดี๋ยวจะพามาดูนี่นี่ป้ายเลยนี่อ่านว่าอะไร
ป้าจิ๊บฟาร์ม
ป้าจิ๊บฟาร์มแล้วนี่ชื่ออะไร
จิ๊บ
ชื่อจิ๊บนี่ฟาร์มพี่จิ๊บถูกไหมบอกแล้วพี่จิ๊บพามาฟาร์มตัวเองใหญ่ไหมล่ะ
เจ๋งมากเลยพี่จิ๊บ
อยากเข้าไปดูในฟาร์มพี่จิ๊บแล้วไหมล่ะว่ามีอะไรบ้างบอกเลยว่าใหญ่กว่าฟาร์มผักที่น้ำเพชรเล่นในเกมอีกนะ
จริงเหรอ
จริงถ้าอยากเข้าไปดูแล้วไปให้น้องๆกดไลค์ให้เยอะๆเลยนะคะเอาให้ถึง
ใช่ค่ะ
5,000 ไลค์ไปเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
ไปแล้วพี่จิ๊บจะพาเข้าไปทัวร์ฟาร์มของพี่จิ๊บกันวันนี้ นี่ฟาร์มพี่จิ๊บปลูกผักด้วยเห็นไหม
เจ๋งอ่ะพี่จิ๊บ
เจ๋งไหมล่ะเราเป็นเศรษฐกิจพอเพียงค่ะปลูกผักกินเอง
เจ๋งอ่ะ ตรงนั้นคืออะไรคะพี่จิ๊บ
ตรงไหนคะทำไว้ให้เด็กๆสไลเดอร์เล่นนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆมาสไลเดอร์กันตอนเย็นๆนะคะ อู้นะไก่เต็มเล้าเลยค่ะน้ำเพชร
ทุกคน
พี่จิ๊บหิวแล้วอะค่ะ ไปเก็บไข่ให้พี่จิ๊บทำกับข้าวหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคไปเลยลุยเลยค่ะ พี่จิ๊บจะรอไข่จากน้ำเพชรนะคะโอ้ยเป็ดนอนอยู่ในโอ่งนะคะเพชร
เฮ้ยอยู่ในส้ม
ไหนได้ไข่ยัง ได้ไข่มา1 ฟองไปเราจะเอาไข่ไปทำอาหารใช่ไหม <laughs> ดูดิเป็ดเต็มเล้าเลยค่ะ
นะคะเราเก็บไข่ได้แล้วนะคะแต่ยังไม่พอนะคะ
อะไรอีกคะ
ต้องเก็บผักด้วยค่ะ
ฮะจริงเหรอ
จริงค่ะ
เก็บผักจริงๆเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
สนุกไหม
สนุกมากเลย
ปาจะไปเก็บผักตรงไหนคะ ไปเลย
โอ้
ให้ไปก่อน อย่างนี้ลูก
เดี๋ยวนี้ทำปากดีๆไม่กัดปาก
จับ อย่างนี้จับที่ก้านแล้วก็ดึงขึ้นมา
น้ำเพชรขา น้ำเพชรเก็บผักอะไรมาหนูรู้จักไหม
ไม่รู้จักอ่ะ
ผักบุ้งไง
นี่นะคะน้องเพชรได้ผักแล้วนะคะน้องเพชรไม่รู้เลยว่าน้องเพชรนะคะจะไปทำเมนูอะไรนะคะ
จริงเหรอเพชรจะทำกับข้าวเองเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไหวไหมเนี่ย <laughs> ให้เพื่อนๆกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้ำเพชรเยอะๆด้วยนะคะป่ะ
เพื่อเป็นครัว
เราต้องเดินไปในครัวใช่ไหมคะตอนนี้กำลังจะทำอะไรคะ
จุดไฟ
จุดได้ด้วยเหรอ
ค่ะ
ต้องอยู่ในความดูแลของใคร
ผู้ใหญ่
ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ
เข้าเลยลูกต่อแถวทีละแถวเลย อ่ะเด็กๆเข้าแถวเลยลูก
ดูน้องล้างมือด้วยนะไหนน้องล้างมือได้ไหม ล้างมือสะอาดแล้ว ไข่เจียวเหรอ <laughs> เพชรระวังร้อนนะคะจับจานดีๆนะ นี่ไข่น้ำเพชรมาแล้วโอ้ได้แล้วไข่อะไรคะเนี่ย
ไข่
ไข่เจียวเหรอ <laughs> น่าทานไหมเดี๋ยวลองไปชิมฝีมือตัวเองด้วยนะว่าอร่อยไหม นี่กินฝีมือตัวเองเลยนะคะ แล้วจะกินได้ไหม <laughs> ตักข้าวกินด้วยนะ อันนี้น้ำมันไม่เป็นไรนะ โอ้ ระวังร้อนด้วยนะคะ อือหือ รสชาติเป็นไง
ขาเราต้อง
<laughs> จะทำอะไรคะ
ทำอันนี้อันเดียว
จริงเหรอ
ด้านไหนอ่ะด้านนี้
มันจะบินได้ไหม มันจะบินได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเขาติดกาวเยอะๆ
<laughs>
ไม่ ว่าของน้องเพชรนะคะได้แล้วนะคะนี่ค่ะสวยไหมคะ
เฮ้ยสวยจังเลยไหนดูซิลอยไหม ลอยไหมคะโอ้ ว่าวโต้ลมไหมเนี่ยอุ้ยลมมาแล้วว่าวก็ปลิวนะคะเนี่ย หนูต้องไปวิ่งค่ะวิ่งแล้วหนูก็ลากว่าวไปด้วย เออ พร้อมไหมเดี๋ยวเราจะไปดำนากัน
เย้
กลัวดำไหม
ของเราแรงขึ้นแล้ว
กลัวดำไหมคะ
ไม่กลัว
กลัวตัวดำไหมคะ
ดำนาไงคะ
โอ้กบตก เบาๆสิครับเดี๋ยวกบตก
ไปเล่นนะคะยังไม่ถึงเวลาเล่นปืนเนาะ
ไม่หัวแตก มันไม่ตายมีแต่ปลาตาย
นี่กบตัวเบลเลอร์เลยค่ะ กลัวไหม
ไม่กลัวแล้ว
ไม่ต้องกลัว ตอนนี้น้ำเพชรกำลังจะทำอะไรคะ
ปลูกต้นข้าวค่ะ
เขาเรียกว่าดำนา น้ำเพชรกำลังจะไปดำนาใช่ไหมคะ นี่อันนี้คือบ่อนาของน้ำเพชรที่น้ำเพชรจะไปดำนะคะ น่าสนุกจังเลยอ่ะโอ้โหนี่น้ำเพชรนะคะก็กำลังดำนาอยู่นะคะไหนหมดหรือยังต้นข้าว ปักเป็นแถวเลยไหม ไหนดูสิน้ำเพชรปลูกต้นไหนบ้างตรงไหม นี่นะคะดูดิน้ำเพชรปลูก3ต้นนี้ตรงไหมเนี่ย เสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วขึ้นมาเลย เร็ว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 เพชรจับเลยจับเลยแล้วจับปลาจับปลา จับกบก็ได้เร็วเร็ว โอ้ยน้ำเพชรจับปลาโอ้ยน้ำเพชรจับปลาแล้ว เก่งมาก เอาอีกเอาอีกรอบนึง เพชรจับแล้วเพชรจับปลาเร็ว นี่น้ำเพชร น้ำเพชรจับกบแล้ว เยี่ยม เอากบไปใส่ถังเลยเพชรเอากบไปใส่ถังเร็ว โอ้โห น้ำเพชรกำลังจะมาเล่นบ่อโคยบ่อโฟมแล้ว โอ้โห เด็กๆเล่นในบ่อกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ ดูสิ สนุกไหมคะน้ำเพชร
สนุกค่ะ
โอ้โหนี่นะคะเด็กๆเขาเล่นกันอย่างสนุกสนานเลยดูสิ มีน้ำไหลมาโอ้โหฟองเต็มตัวเลย
ถ้าเกิดเราเล่นอันใหญ่เสร็จแล้วนะคะ เราสามารถมาเล่นอันนี้ได้เลยค่ะบ่อทรายแล้วก็สไล่เดอร์เล็กนะคะ
นี เขามีบ่อทรายกับสไลเดอร์เล็กจิ๋วให้เราด้วยใช่ไหมคะโหที่นี่กิจกรรมเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะน้ำเพชร
อยากเล่นมากเลยค่ะ
อยากเล่นมากเลยเหรอแต่น้ำเพชรอาบน้ำแล้วใช่ไหม
แต่น้องเพชรเล่นอันนั้นได้
<laughs> ทำมีของเล่นมีกิจกรรมให้เล่นเยอะมากๆเลยชอบไหมคะ ชอบมากเลยใช่ไหมเมื่อกี้สไลเดอร์โคลนแล้วนี้มาสไลเดอร์แบบเหล็กมั่งนะคะ ชืดลงมาเลย ว้าเป็นยังไงคะน้ำเพชรพามาเก็บผักเก็บไข่ทำอาหารเองจริงๆนี่สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะแหมฟาร์มพี่จิ๊บนี่ใหญ่มากๆเลยนะคะ
ไม่ใช่ฟาร์มพี่จิ๊บค่ะ
อ้าวฟาร์มใครเหรอคะ
นี่ค่ะ pa jeep fram แต่ไม่ใช่ฟาร์มของพี่จิ๊บนะคะ pa jeep fram ตั้งอยู่ที่นนทบุรีค่ะ
อ๋อ
ถ้าเพื่อนๆทางบ้านอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้เลยนะคะ
นะคะ
คลิปนี้พี่จิ๊บก็มีคำถามนะคะ
คำถามว่าอะไรคะ
พี่จิ๊บอยากรู้ว่าน้องๆจำได้ไหมว่าตอนเก็บไข่น้ำเพชรเก็บไข่ได้กี่ฟอง
ใช่ค่ะถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ